สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องของภูมิปัญญาทางฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบการพัฒนาตัวเองเนี่ยน่าจะเคยได้ยินในเรื่องของ DISC Personality กันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วล่ะออมคิดว่านะ ทีนี้เนี่ยเรื่อง DISC Personality เนี่ยค่ะมันเป็นภูมิปัญญาในฝั่งตะวันตก ซึ่งมันจะเป็นศาสตร์ที่ทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้น รวมถึงรู้จักคนที่อยู่รอบๆตัวเรามากขึ้น การรู้จักตัวเองแล้วก็รู้จักคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราสามารถอยู่กันได้อย่างเข้าอกเข้าใจกัน เราจะเข้าใจเลยว่าแต่ละคนจะมีจุดเด่นอะไร มีข้อจำกัดอะไร มีข้อควรระวังอะไรนะคะ ซึ่งศาสตร์นี้มันทำให้การทำงานร่วมกัน การอยู่ร่วมกัน หรือแม้แต่การเลือกรูปแบบของความสัมพันธ์เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่กันแบบว่ามีความสุขเข้าใจกันมากขึ้นน่ะนะคะ แล้วก็ยอมรับในข้อด้อยข้อเสียของกันและกันได้มากขึ้น รวมถึงเราจะเข้าใจด้วยว่าเราจะเหมาะกับการทำงานประเภทไหน เราไม่ชอบทำงานอะไร แล้วก็เราอยู่กับคนแบบไหนแล้วเราจะมีความสุขค่ะ ทีนี้ในเรื่องของธาตุสี่ฮวงจุ้ยและจริตหกเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับ DISC Personality เดี๋ยวออมจะเล่าให้ฟังทีละตัวเลย ขอเริ่มที่จริตหกก่อนนะคะ พระพุทธเจ้าแบ่งมนุษย์ทั้งโลกออกไว้หกประเภท แต่ว่าเรื่องนี้หลวงตาเคยบอกออมว่ามนุษย์มีหกประเภทก็จริง แต่ว่าประเภทที่อยู่ข้างบนกับประเภทที่อยู่ข้างล่างก็คือพุทธจริตกับโมหจริตเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอเขาหรอกค่ะ คนที่เป็นพุทธจริตเนี่ยก็จะเก่งมากๆไปเลย ก็จะถ้าไม่อยู่ในพีระมิดสูงสุดของสังคม หรือก็จะไปอยู่ในวัดไปเลยนะคะ ส่วนคนที่เป็นโมหจริตเนี่ยเราจะเจอเขาได้เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นเอง เราก็จะเจอมนุษย์ประเภทที่อยู่ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ พอเหลือสี่ทิศแล้วเนี่ยก็จะมีความเข้าคู่กับ DISC Personality ได้แล้ว เพราะว่า DISC Personality ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ลักษณะ ขอเบรกเรื่อง DISC Personality ไว้ก่อนนะคะ ขอแวะมาที่ธาตุสี่ก่อน ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ทิศเหนือค่ะก็จะเป็นธาตุดิน ทิศตะวันออกให้เป็นธาตุไฟ ทิศใต้จะเป็นธาตุลม และทิศตะวันตกจะเป็นธาตุน้ำ เพราะอะไรถึงแบ่งแบบนี้คะ เพราะว่าในศาสตร์ฮวงจุ้ยของจีนค่ะทิศใต้จะเป็นทิศที่ลมโฟลว์ที่สุด เวลาเราสร้างบ้านเนี่ยเราจะหันหน้าไปทางทิศใต้ให้ลมธรรมชาติไหลเข้าบ้านนะคะ แล้วทิศเหนือเนี่ยถ้าหากว่าเป็นภูเขาได้จะยิ่งดีเลยให้เป็นดินนะคะ ดินเนี่ยคนจีนมีความเชื่อกันว่าเอาไว้เก็บทรัพย์ ลมพัดเข้าบ้านมาก็เหมือนทรัพย์พัดเข้าบ้าน พัดเสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้หลังบ้าน เก็บไว้ที่ดินนะคะ ส่วนตะวันออกและตะวันตกเนี่ยก็คือทิศน้ำกับไฟก็คือหยินกับหยาง ผู้หญิงกับผู้ชาย ก็คือการทำมาหากินในแบบที่เราจะใช้ชีวิตในแบบที่พุ่งออกไปข้างนอกและกลับมาพักผ่อนที่บ้าน ทิศไฟคือทิศตะวันออกคือออกไปทำงานออกไปทำมาหากินออกไปเจอความมั่งคั่งร่ำรวยออกไปเจอความเจริญรุ่งเรืองพอกลับบ้านมาค่ะก็มีน้ำคอย support คุณพี่ขาหิวน้ำไหมคะคุณพี่ขาเหนื่อยไหมคะลูกจ๋าไปเรียนมาเหนื่อยไหมทำการบ้านหรือยัง เนี่ยค่ะคือความเอาอกเอาใจคือความสุขกายสบายใจเวลากลับบ้านนะคะ นี่คือทิศน้ำก็คือทิศ support นั่นเอง ทิศไฟก็คือทิศออกไปต่อสู้ออกไปลุยนั่นเองนะคะ แวะกลับมาที่ DISC Personality อีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยตอนออมไปเรียนเรื่อง DISC Personality เนี่ยอาจารย์ก็จะสอนว่าทิศเหนือจะเป็นทิศกระทิงนะคะ ทิศใต้จะเป็นทิศน้ำ ทิศตะวันตกจะเป็นทิศหมี ส่วนทิศตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นทิศอินทรี ทีนี้เนี่ยพอออมลองมาอ่านแล้วดูอีกทีนึงพอไปเทียบกับศาสตร์ต่างๆแล้วเนี่ยเออถ้าจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะถ้าจะเอามาเข้าคู่กับ DISC Personality เนี่ยเอามาวางใหม่แบบเนี้ยน่าจะโอเคกว่า ขอเริ่มที่ทิศใต้ก่อนนะคะ ทิศลม ทิศนี้เนี่ยในความเป็นอินทรีค่ะออมว่ามันมีความใกล้เคียงกับความเป็นลมมากที่สุด อินทรีสามารถบินสูงได้ในขณะที่น้องสัตว์ตัวอื่นๆเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่อยู่ภาคพื้นดินไม่สามารถบินสูงได้ เพราะฉะนั้นการที่ ทิศลมเป็นทิศใต้ก็คือมันมันเหมือนกับการที่อินทรีอะค่ะมี bird eye view มีทัศนะระยะไกลแล้วก็เห็นภาพรวมเห็นภาพมุมสูง ซึ่งมันก็เหมือนกับการที่คนกลุ่มนี้ค่ะจะมีความคล้ายกับทหารลาดตระเวน คอยบินโดรนออกไปส่องก่อนสำรวจก่อนว่าภายนอกมีอะไรบ้าง จากนั้นค่ะก็มาส่งสัญญาณให้กับไฟก็คือทิศกระทิงนั่นเองก็คือจะตั้งเป้าละเราจะทำยังไงกับเป้าหมายนี้ เราจะจู่โจมด้วยวิธีไหน เราจะเอาชนะด้วยวิธีไหน แล้วเจ้าไฟเนี่ยค่ะก็จะไปปรึกษาน้องน้องหมีต่อว่ากลยุทธ์อะไรดีที่เราควรจะใช้ทำเพื่อที่จะให้ได้งานนี้มาเพื่อให้สิ่งนี้สำเร็จ หรือเพื่อที่จะเอาชนะศัตรูได้ ส่วนทิศตะวันตกค่ะก็จะเป็นทิศเสบียง ทิศน้ำ ทหารเสบียง คุณหมอทั้งหลายที่อยู่ในกองทัพ ถ้าหากว่านี่คือกองทัพนะคะ เราก็จะมีทั้งหมดสี่ทัพ ซึ่ง support ซึ่งกันและกัน ในองค์กรหนึ่งองค์กรก็เหมือนกัน เรามีคน support ในรูปแบบนี้คล้ายๆกันไหม ซึ่งการที่เราสามารถเข้าใจความแตกต่างหลากหลายแบบนี้เราสามารถจัดวางคนได้ถูกต้องได้มากขึ้นนะคะ การ support ซึ่งกันและกันรู้หน้าที่ของตัวเองรู้ความถนัดเฉพาะตัวของตัวเองเนี่ยมันทำให้เราสามารถทำงานนั้นๆของเราได้เป็นอย่างดีเลย เพราะฉะนั้นการจัดวางตำแหน่งคนในองค์กรเนี่ยมันต้องรู้จักตัวเองก่อนเป็นสำคัญเลยค่ะ ถ้าไม่รู้จักไปไม่รอดแน่ๆค่ะ ทีนี้ถ้ามองย้อนกลับไปในธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเราก็คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟด้วยเหมือนกัน เราจะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ธาตุทั้งสี่ไม่สมดุลมันจะเกิดภัยธรรมชาติ ทุกครั้งที่มีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นค่ะ นั่นคือการปรับสมดุล เรากำลังได้รับการเตือนจากธรรมชาติว่าพวกเธอกำลังใช้ชีวิตใช้ธรรมชาติแบบไม่สมดุลแล้วนะ ภัยธรรมชาติมาเพื่อที่จะบอกเราว่าควรปรับวิธีการใช้ชีวิตนะ ปรับการปล่อยมลพิษออกสู่บรรยากาศนะ ปรับวิธีคิดปรับวิธีการอยู่ด้วยกันแบบไม่รักกันได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้าเราเข้าใจตัวเองและปรับสมดุลภายในตัวเราเองได้เนี่ยเราค่ะจะปลอดภัยจากการถูกภัยพิบัติจัดการปรับสมดุลให้เราได้แน่ๆนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยคือหนึ่งในผู้ที่ทำให้โลกนี้เกิดความไม่สมดุลเรานั่นแหละค่ะจะถูกธรรมชาติจัดการลองสังเกตดูได้ค่ะลองกลับมาดูที่ศาสตร์ของฮวงจุ้ยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่พอจะสนใจฮวงจุ้ยอยู่บ้างเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยเลย เสือขาวมังกรเขียวเต่าดำและหงแดง อย่างที่เล่าไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปค่ะ เวลาเรา สร้างบ้านคนจีนเนี่ยมักจะหันหน้าไปทางทิศใต้เพื่อให้ลมเข้าบ้าน อย่างที่บอกค่ะ คือลมก็คือเหมือนกับเป็นเงิน เมื่อเงินพัดเข้าบ้านแล้วน้องเต่าค่ะ ก็คือให้น้องเต่าเนี่ยเป็นคนเก็บเงิน ตามความเชื่อของคนจีนค่ะ จะไม่มีอะไรพัดเล็ดลอดกระดองเต่าไปได้แม้แต่ลมนะคะ อะไรที่พัดเข้ามาหาน้องเต่าเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในกระดองเต่าทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนที่มีลักษณะคล้ายกับเป็นน้องเต่าเนี่ยสามารถเก็บเงินได้ดี เวลาที่เรามีคู่ชีวิตก็เหมือนกันค่ะ คนนึงหาคนนึงเก็บ ไม่ใช่ว่าคนนึงหาคนนึงใช้นะคะ มันก็จะไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้มันเพิ่มพูนได้เพิ่มมากขึ้นเลยนะคะ ตามประตูฮวงจุ้ยค่ะ เราก็จะไม่ค่อยเห็นเต่าดำกับหงส์แดงสักเท่าไหร่ ก็จะเห็นแต่เสือขาวกับมังกรเขียว ก็คือความเป็นผู้หญิงและความเป็นผู้ชายก็คือหยินกับหยางนั่นเอง จริงๆแล้วน้ำกับไฟก็ดูเหมือนจะไม่ถูกกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันได้ เพียงแต่รู้จังหวะรู้เวลาแล้วก็รู้หน้าที่ของตัวเอง ทีนี้ลองดูตรงนี้นะคะ ทิศใต้ เราจะเห็นว่าทิศใต้เนี่ยทั้งสี่ศาสตร์นะคะ ทั้ง DISC Personality ทั้งฮวงจุ้ย ทั้งธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เป็นสิ่งที่ไปในทางเดียวกันหมดเลย ก็คือเป็นสัตว์ที่มีปีก มีความเกี่ยวข้องกันกับลม แล้วก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่เหนือพื้นดินได้ นั่นหมายความว่าอย่างสมมุตินะคะ ในองค์กรเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรามีหน่วยลาดตระเวนรู้เลยหน่วยนี้น่าจะเป็น Marketing ใช่ไหมคะ ทำการตลาด สำรวจความต้องการของลูกค้า แล้วเมื่อได้ความต้องการของลูกค้ามาแล้ว ก็จะไปออกแบบกลยุทธ์ค่ะ โดยใช้พี่หมีนะคะ ดูความรอบคอบ ดูสถิติ ดูขั้นตอนที่เป็นระเบียบแบบแผน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ตามเหตุและปัจจัย ตามสถานการณ์ที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ ส่วนคนที่ออกไปลุยค่ะ นี่เลยค่ะ คือทิศตะวันออกคือทิศไฟค่ะ ทิศกระทิงบุกตะลุยนะคะพาทุกคนออกไปลุย เราจะเห็นว่าในทั้งสี่สัตว์เนี้ยค่ะ ก็กระทิงก็จะมีความดุดันมากที่สุด ส่วนมังกรเนี่ยก็จะพ่นไฟได้อยู่ตัวเดียวนะคะ ส่วนที่ตะวันตกค่ะ ก็ถ้าเป็นในบริษัทก็น่าจะเป็น เอช อาร์ นะ เป็นฝ่าย support ฝ่ายสนับสนุนบัญชีการเงินนะคะ ซึ่งทุกครั้งเวลาที่เราไปทำการวินิจฉัยองค์กรให้เนี่ย เราก็จะกางแผนที่กันเลยค่ะว่าในองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยเรามีใครทำงานอยู่ในแผนกไหนกันบ้าง แล้วก็พอเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะสำรวจเลยค่ะว่าใครแต่ละคนเนี่ยทำงานอยู่เราเหมาะกับบุคลิกลักษณะนิสัยของตัวเราเองไหม ถ้าไม่เหมาะนี่ต้องรีบปรับด่วนๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าในองค์กรไม่สมดุลเนี่ยมันก็เหมือนกับที่เราเห็นกันในธรรมชาติอะค่ะ อย่างที่เล่าไปแล้วตั้งแต่ต้นด้วยว่าถ้าธรรมชาติไม่สมดุลทุกอย่างจะเกิดการปรับสมดุลก็คือภัยธรรมชาติ บริษัทที่ไม่เจริญเติบโตไม่ก้าวหน้านะคะ แล้วก็มีพนักงานลาออกบ่อยเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้คนไม่ถูกกับงาน หรืองานไม่เข้าใจคน คนไม่เข้าใจตัวเอง แล้วคนก็ไม่เข้าใจงานด้วย ดังนั้นการปรับสมดุลให้เข้าใจตัวเองเนี่ยค่ะ ก็คือการทำความเข้าใจตัวเอง ทำความเข้าใจธรรมชาติ ทั้งภายในตัวเองและภายนอกตัวเองก็คือเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ หรือคนรอบข้างเราที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ย มันมีความเป็นธาตุที่เข้ากันได้ไหม เมื่อไหร่ควรเข้ากัน เมื่อไหร่ไม่เข้ากัน เมื่อไหร่ควรหลีกเลี่ยง เมื่อไหร่ควร support ควรสนับสนุนกันนะคะ แถมให้อีกศาสตร์หนึ่งค่ะ ก็คือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่เราเคยรู้จักกัน ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ พระอินทร์ พญาครุฑ และพญานาค นี่เลยค่ะ เหมือนกันเทียบเคียงกันได้แบบเป๊ะๆอีกแล้ว พญาครุฑค่ะ เราก็เชื่อกันว่าท่านเนี่ยเป็นเทพที่ดูแลรักษาพุทธศาสนา แล้วก็ดูแลรักษาประเทศไทย รวมถึงดูแลมนุษย์ แล้วเราก็จะเห็นเลยว่าบนธนบัตรของประเทศไทยทุกใบค่ะ ก็จะมีพญาครุฑอยู่ด้วยทุกประเภทเลยนะคะ ทุกราคาเลย นั่นหมายความว่าพญาครุฑเนี่ยท่านเป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติ ใครที่ต้องการที่จะมีทรัพย์สมบัติเข้ามานะคะ เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีเนี่ยให้บูชาพญาครุฑนะคะ ทีนี้เนี่ยแต่ในบรรดาเทพทั้งสี่องค์เนี่ยค่ะ องค์ที่รวยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ เพราะว่าท่านเป็นคนเก็บเงิน แล้วก็ตามตำนานเนี่ยก็เล่ากันมาว่าท่านเนี่ยได้รับเงินจากพระแม่ลักษมีเอาไว้ให้แจกจ่ายมนุษย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย เมื่อขอพรจากพญาครุฑแล้วนะคะ แล้วก็บูชาท้าวเวสสุวรรณด้วย ความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยก็จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไปนะคะ เพราะว่านอกจากหาเก่งแล้วก็ยังเก็บเก่งด้วย ส่วนพระอินทร์ค่ะ ท่านเป็นหัวหน้าเทวดาทั้งหมดนะคะ พระอินทร์เนี่ยมันเหมือนกับเวลาที่เราต้องการจะทำอะไรดีๆ ฤกษ์งามยามดีเนี่ย พระอินทร์เนี่ยค่ะก็จะรู้จังหวะเวลา รู้ช่องทาง รู้โอกาส รู้วิธีการที่เหมาะสมเสมอนะคะ การเปิดฤกษ์ การออกฤกษ์ จังหวะเวลาที่ดีที่สุดเนี่ย พระอินทร์จะเป็นคนรู้ก่อนใครเลยนะคะ อันนี้ศาสตร์เนี้ยหลวงตาเป็นคนเล่าให้ออมฟังว่าเวลาอยากได้อะไรดีๆ อยากทำข้อสอบให้ผ่าน อยากบิดงานให้ผ่าน หรืออยากเจอใครในเวลาที่ใช่ ให้ขอพรจากพระอินทร์ แล้วท่านก็ให้คาถาท่านปู่พระอินทร์มาด้วย ซึ่งออมใช้มาตลอดเลยตั้งแต่สมัยตอนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยจนกระทั่งทำงานแล้ว ก็มันเล่าเรื่องนี้มันก็จะเหมือนมูหน่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครเคยสวดคาถาท่านปู่พระอินทร์เนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างที่ออมเล่าจริงๆ และสุดท้ายค่ะในทิศตะวันตกก็คือทิศธาตุน้ำ ใครก็ตามที่รู้จักพญานาคที่เคยได้ยินตำนานพญานาคมาเนี่ย คนที่รู้จักตำนานนี้หรือคนที่บูชาพญานาค อันนี้สำหรับคนที่เอ่อมีความมูเล็กๆนะคะ เขาก็เล่าสู่กันฟังมา ก็จะเล่าเสมอเลยว่าคนที่บูชาพญานาคเงินจะไม่ขาดมือ มันเหมือนกับสาย support อะค่ะ เมื่อไหร่จะขาดหรอ เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะหมดแล้วอาจจะมีมาเติม เมื่อไหร่จะไม่ไหวแล้วก็จะมีหนทางมาช่วย ก็จะมีคนมาช่วย ก็จะมีโอกาสมารอรับอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของเทวดาทั้งสี่ทิศเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายกันค่ะกับในศาสตร์อื่นๆ ทั้งฮวงจุ้ย ทั้งจริตหก รวมถึง DISC Personality ด้วย จริงๆเรื่องนี้ถ้าจะเล่ากันค่ะ ออมว่าน่าจะต้องสักหนึ่งร้อยตอนถึงจะเล่าได้ครบนะคะ อันนี้ก็เอามาเล่ากันคร่าวๆเพื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะ มันแค่อาศัยวิธีการบอกต่อวิธีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง จริงๆแล้วถ้าเราเอาทุกศาสตร์มาใช้ผสมรวมกันเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าประโยชน์มันยิ่งใหญ่มากๆเลย ถ้าเราเข้าใจแล้วเราสามารถประยุกต์ใช้มันได้ ซึ่งเวลาที่ไปฝึกอบรมในองค์กรนะคะ เรื่องนี้ค่ะ เราดูแลกันตั้งแต่ หก เดือนจนถึง สาม ปีเลย มันไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจแล้วก็จะปรับตัวกันได้ง่ายๆ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากนะคะ แต่พอเข้าใจแล้วสามารถปรับตัวได้แล้วประโยชน์มันมากมายมหาศาลจริงๆนะคะ ถ้าเราสามารถรวบรวมเอาสิ่งดีๆของทั้งสี่ทิศเอาไว้ได้เนี่ย เราก็จะเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในพุทธจริตนะคะ เราก็สามารถเข้าใจและใช้งานจริตทั้งหลายเนี่ยทั้งภายในตัวเองและภายในตัวคนอื่นได้อย่างเข้าใจแจ่มแจ้งและปล่อยวางมันได้ด้วยนะคะ แต่ค่ะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจเลยแล้วเอาไปใช้ผิดประเภท หาประโยชน์เข้าตัวเองและใช้ทำร้ายคนอื่น เราก็จะเป็นหนึ่งในมนุษย์โมหะจริตค่ะ เมื่อนั้นแหละธรรมชาติก็จะลงโทษเราอย่างรุนแรงเลย เรา เราก็จะเห็นได้จากสื่อทั้งหลายตามทีวีตามอินเทอร์เน็ตที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะคะ พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาไปสร้างประโยชน์หรือเราจะเอาไปทำให้มันเกิดโทษทั้งกับตัวเองและในวงกว้างนะคะ ก็อยู่ที่เราเลือกได้เลย สุดท้ายค่ะ สรุปศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาเก่าแก่ที่อยู่คู่โลกมาเป็นล้านล้านปีแล้ว ไม่ว่าจะซีกโลกตะวันตกหรือซีกโลกตะวันออกเนี่ยเขาก็เอามาประยุกต์ใช้ในแบบของตัวเองกัน แล้วก็สืบทอดมาจนถึงเราในปัจจุบันนี้แล้วเราก็น่าจะสามารถประยุกต์ใช้ให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเข้ากับตัวเราเองเข้ากับสถานการณ์ เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่เรากำลังใช้ชีวิตของเราอยู่ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราสามารถปรับใช้ได้แล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องดีกับทั้งเราและคนรอบตัวเรานะคะ ก็หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนสนุกนะคะ ถ้าสนใจอยากให้เล่าต่อเนี่ยมันน่าจะต้องเป็นซีรีส์ยาวๆเลยค่ะ ว่าจะเข้าใจในทุกๆศาสตร์ที่เอามาผสมกันแต่ละศาสตร์แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้าง น่าจะต้องยาวหลายสิบคลิปเลย ก็ถ้าสนใจก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อ ก็วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ